ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MKR Auto วันนี้เราจะพาคุณมาสัมผัสนวัตกรรมและสมรรถนะที่ล้ำสมัยกับรถใหม่ทั้งหมด BYD M หก ปี สองพันยี่สิบหก รถที่ผสมผสานระหว่างสไตล์เทคโนโลยีและความยั่งยืนได้อย่างลงตัว BYD M หก ไม่ใช่เพียงรถ MPV ธรรมดาแต่เป็นโซลูชันการขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่สร้างขึ้นเพื่อครอบครัวและมืออาชีพที่ต้องการความสะดวกสบาย ความอเนกประสงค์และประสิทธิภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในคันเดียว ดีไซน์ของ BYD M หก ปี สองพันยี่สิบหก แสดงให้เห็นถึงการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของแบรนด์ ด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและสัดส่วนอากาศพลศาสตร์ ด้านหน้ามีไฟเลดดีไซน์เฉพาะที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและโดดเด่น กระจังหน้าโครเมียมและเส้นสายตัวถังที่โค้งมนเพิ่มความหรูหรา ในขณะที่หลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ช่วยเปิดมุมมองกว้างขวาง และสร้างบรรยากาศหรูหราในห้องโดยสารทุกที่นั่ง รูปทรงของตัวรถถูกออกแบบให้สมดุลระหว่างความสง่างามและความใช้สอยทำให้ เอ็ม หก ดูดีทั้งในเมืองและบนทางไกล ภายในห้องโดยสารของ เอ็ม หก ปี สองพันยี่สิบหก เต็มไปด้วยความสะดวกสบายและเทคโนโลยีขั้นสูง วัสดุภายในเป็นแบบสัมผัสนุ่มพร้อมไฟ ambient light ที่เพิ่มบรรยากาศผ่อนคลายจุดเด่นคือหน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วที่หมุนได้ซึ่งเชื่อมต่อระบบนำทางความบันเทิงและการตั้งค่ารถอัจฉริยะผ่านระบบ BYD D-Link รุ่นใหม่แผงหน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์และยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียงและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สายเพื่อความสะดวกสูงสุด เบาะนั่งภายในกว้างขวาง ปรับรูปแบบได้หลากหลายเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและการเดินทางเพื่อธุรกิจ เบาะหลังสามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามต้องการ ใต้ฝากระโปรง BYD M หก มาพร้อมเทคโนโลยีไฟฟ้าล้ำสมัย Blade Battery ที่ให้ความปลอดภัยสูงและประสิทธิภาพยอดเยี่ยม ระยะทางขับขี่อยู่ระหว่าง ห้าร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ระบบชาร์จเร็วสามารถเติมพลังได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาที มอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดทันทีและการเร่งที่นุ่มนวล ทำให้การขับขี่เงียบและทรงพลังในเวลาเดียวกัน ด้านความปลอดภัย BYD ให้ความสำคัญสูงสุด เอ็ม หก ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดบอดและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาโครงสร้างตัวรถผลิตจากเหล็กกำลังสูง เพื่อการปกป้องผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ ในแง่สมรรถนะการขับขี่ BYD M หก ให้ความสมดุลระหว่างพลังและความนุ่มนวล ระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำทำให้ขับได้มั่นใจทั้งในเมืองและบนทางหลวง สิ่งที่ทำให้ BYD M หก ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นคือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มันเงียบประหยัดพลังงานและออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถอัจฉริยะครบทุกด้าน หากคุณกำลังมองหารถที่รวมเทคโนโลยีไฟฟ้าขั้นสูง ฟีเจอร์อัจฉริยะและความสะดวกสบายเหนือระดับในหนึ่งเดียว BYD M หก ปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบของคุณอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่อง MKR Auto และติดตามเราเพื่ออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่จะเปลี่ยนอนาคตขององค์การขับเคลื่อน